ลักษณะนิ้วก้อยของคุณอาจบ่งบอกถึงแนวทางที่สมดุลระหว่างความสามารถในการสื่อสารและการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม บุคลิกเด่นๆของคุณคือจะมีความยืดหยุ่นระหว่างความแข็งแกร่งและความอ่อนโยน รวมถึงมีความสมดุลในการแสดงออกคุณไม่ใช่คนที่ขี้อายแต่ก็ไม่ใช่พวกแนวหน้าหรือหัวหน้า ความสมดุลของนิ้วลักษณะนี้ชี้ให้เห็นว่าคุณจะมีระดับความสามารถในการปรับตัวที่ดีมากๆและสามารถเชื่อมโยงเป็นผู้ประสานงานกับผู้อื่นได้ดีโดยไม่ต้องเสียสละในความเป็นตัวของตัวเองหรือเสียสละความต้องการของตนเอง สามารถสรุปได้ว่าคุณอยู่ในกลุ่มผู้คนที่มีความสามารถเก่งกาจในหลายๆด้านอาจเหมาะสมกับบทบาทที่ต้องการการผสมผสานระหว่างการทำงานอิสระและการทำงานเป็นทีม เช่น การจัดการโครงการหรือการให้คำปรึกษาอาจารย์ นักเทศจากลักษณะสัดส่วนของนิ้วหัวแม่มือ สามารถบอกได้ว่าคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และเชื่อถือได้ คุณมีทักษะทางด้านการสังเกตหรือเป็นคนช่างสังเกต คุณชอบที่จะคิดทบทวนสิ่งต่างๆอย่างละเอียดรอบคอบก่อนลงมือทำงานเสมอ ดังนั้นเรื่องต่างๆที่คุณทำจึงมักประสบความสำเร็จ ด้านความรักของคุณเมื่อคุณได้ตกหลุมรักใครสักคนแล้ว คุณจะให้ความสำคัญกับคนที่คุณรักอย่างมาก แต่กระนั้นก็ไม่ได้ทำให้คุณถึงกับหลงไหลคลั่งไคล้อย่างเอาเป็นเอาตาย คุณจะเป็นคนที่ใส่ใจกับคนรักเป็นอย่างดีแต่ก็จะไม่มากไปจนทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกอึดอัด เรียกง่ายๆว่าคุณเป็นคนที่มีความรักแบบเว้นระยะ หากเมื่อเกิดเรื่องผิดพลาดใดๆกับความรัก คุณก็มักจะสามารถยับยั้งความรู้สึกได้ดีกว่าคนอื่นๆ เพราะคุณเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้เก่ง ด้วยลักษณะนี้ไม่มีใครที่จะสามารถและเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณ และด้วยที่คุณเป็นคนที่คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล ประกอบกับนิสัยช่างสังเกต การตัดสินใจของคุณในเรื่องใดๆจะถูกกลั่นกรองออกมาจากสมองอย่างรอบคอบมากกว่าการตัดสินใจด้วยความรู้สึก คุณจึงมีลักษณะแนวคิดที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้ดีทั้งการงานและความรัก ลักษณะความสัมพันธ์ของนิ้วคือนิ้วกลางยาวกว่านิ้วชี้ ซึ่งยาวกว่านิ้วนางและนิ้วก้อยกับนิ้วหัวแม่มือมีความยาวเท่ากัน รูปแบบนิ้วนี้บางครั้งเรียกว่ามือที่สมดุล หรือมือที่ประสานกัน นิ้วกลางที่ยาวขึ้นนั้นแสดงถึงธรรมชาติที่เป็นคนขยันขันแข็ง ในขณะที่นิ้วนางที่สั้นกว่าอาจบ่งบอกถึงเป็นคนที่ขาดความกล้าในการแสดงออกและการตัดสินใจ ความยาวที่ค่อนข้างเท่ากันของนิ้วก้อยและนิ้วหัวแม่มือคือความสมดุลระหว่างการใช้ตรรกะทางความคิดและการใช้สัญชาตญาณ และบ่งบอกว่าคุณนั้นมีความสมดุลด้านความสามารถในการปรับตัวได้ดี รวมถึงมีสัดส่วนทางอารมณ์ที่ดีคนที่มีรูปแบบนิ้วลักษณะนี้ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นนักการทูตนักเจรจาเป็นผู้ที่มีความยุติธรรม มีทักษะการวิเคราะห์และความคิดสร้างสรรค์ และอาจจะเหมาะกับงานด้านการตลาดหรือการโฆษณาอีกด้วย คุณอาจมีความสามารถในการปรับตัวและใช้ความสามารถจากความรู้รอบตัวรอบด้านเพื่อการทำงานที่รับผิดชอบมากยิ่งขึ้น เช่นการเป็นผู้ประกอบการผู้จัดการผู้บริหารหรือการเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษานอกจากนี้ด้วยธรรมชาติที่สมดุลยังทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จในอีกหลายๆอาชีพได้ แต่อย่างไรก็ตาม วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง